สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนภาษาเยอรมันเกี่ยวกับเรื่องคำกริยาค่ะ วันนี้มีคำกริยาแซ่บๆมาฝาก <laughs> มาฝากมาฝากนะคะมาฝาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีคำกริยาตัวไหนบ้างนะคะคำแรกค่ะ bleiben bleiben rennen rennen fliegen fliegen gehen gehen finden finden โอเค วันนี้มีมาทั้งหมด ห้า คำแล้ว วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาผันนะคะ ว่าเวลาเราแต่งประโยคเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะ ในการแต่งประโยคแบบง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวไหนใช้กรรมหรือว่าตัวไหนไม่ต้องการกรรมบ้างนะคะ เพราะว่าคำกริยาเนี่ยค่อนข้างสำคัญในภาษาเยอรมันนะคะ เราต้องรู้ด้วยว่าเขาต้องการกรรมหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาไม่ต้องการกรรมเราก็ไม่ต้องใส่ ก็จะเป็นประโยคที่ถูกแกมมานะคะ แต่ถ้าเขาต้องการกรรมเนี่ยเราก็ต้องใส่กรรมให้เขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันนะคะ <laughs> เราต้องไปดูกัน โอเคอ่ะเหมือนที่บอกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาผันแล้วก็แต่งประโยคด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเค มาดูคำแรกกันค่ะคำว่า bleiben bleiben แปลว่าอะไรเอ่ย bleiben แปลว่าอะไรคะ ลองสังเกตดูนะคะคำกริยาจะมี an อยู่ข้างหลังทุกตัวเลยนะคะ โอเค bleiben แปลว่าอยู่ค่ะคำว่าอยู่เนี่ยหรือว่า bleiben เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ lokal หรือว่าสถานที่อยู่ที่ไหนนะคะ ich bleibe hier ich bleibe zu Hause นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ich bleibe นะคะก็ได้นะคะ แต่เราสามารถที่จะเอาสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยใส่เข้าไปก็ได้ อันนี้คือลักษณะของการแต่งประโยค แล้วทบทวนอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือขึ้นต้นประโยคจะต้องเขียนตัวใหญ่ตลอดนะคะ วันนี้เราจะผันกับ ich du er sie es ประธานของเราเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าประโยคทุกประโยคเนี่ยจะต้องมีประธาน หนึ่ง ตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าหลายตัวเนี่ยเราจะต้องมาผันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเลยค่ะ ฉัน เริ่มประโยคแรก <laughs> ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ich bleibe hier hier แปลว่าตรงนี้ที่นี่นะคะ โอเคอะ ich bleibe hier นะคะ ฉันอยู่ตรงนี้เนาะ du du bleibst hier du bleibst hier เธออยู่ตรงนี้ er Er bleibt hier. Er bleibt hier. เขาผู้ชายอยู่ตรงนี้ Sie bleibt hier. Sie bleibt hier. เขาผู้หญิงอยู่ตรงนี้ Es. Es bleibt hier. Es bleibt hier. มันอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัว s เนี่ยสามารถที่จะแปลงร่างนะคะมาจากมาจากเนาะมาจากคำว่า das นั่นเองคำที่มี das อยู่ข้างหน้านะคะ der die das นั่นเองเนาะเราไปดูคำต่อไปค่ะ Wir bleiben hier. พวกเราอยู่ตรงนี้ Wir bleiben hier. พวกเธออยู่ตรงนี้ Ihr bleibt hier. Ihr bleibt hier. พวกเธออยู่ตรงนี้เนาะอันนี้แปลแล้ว Sie bleiben hier. Sie bleiben hier. พวกคุณอยู่ตรงนี้ Sie bleiben hier. Sie bleiben hier. พวกเขาทั้งหลายอยู่ตรงนี้ เนาะเหมือนที่บอกนะคะ bleiben ไม่ต้องใส่กรรมก็ได้ อันนี้ไม่ใช่กรรมนะคะ อันนี้เป็นสถานที่นะคะ ก็คือ hier ตรงนี้ เอ่อ ตรงนั้นนะคะ โอเค เราไปดูคำต่อไปค่ะ rennen rennen แปลว่าอะไรเอ่ย ลองทายดูสิคะ rennen แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า วิ่งค่ะ rennen เนาะ ฉันวิ่ง อ่ะ ฉันวิ่ง ฉันไปทำอะไรให้ใครเจ็บไหม ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่กรรมนะคะ เราไม่ต้องใส่กรรมก็ได้นะคะ ฉันวิ่ง เนาะ ฉันวิ่ง ich renne เธอวิ่ง du rennst st เขาผู้ชายวิ่ง er rennt t เขาผู้หญิงวิ่ง sie rennt มันวิ่ง es rennt พวกเราวิ่ง Wir rennen. พวกเธอวิ่ง Ihr rennt. พวกเอ่อพวกคุณหรือคุณวิ่ง Sie rennen. พวกเขาทั้งหลายวิ่ง Sie rennen. โอเค เราไปดูคำต่อไปค่ะ fliegen fliegen เนาะ fliegen diphthong e a ออกเสียงยาวนะคะ สระ e นั่นเอง fliegen นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย fliegen fliegen บินค่ะ บินไปไหน อ่ะ การบินคือการเคลื่อนที่เนาะ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะคะ บินไปไหน nach Thailand ไปเมืองไทยนะคะ nach Thailand นะคะ ถ้าไปเอ่อถ้าเป็นการเดินทางที่แบบระยะไกลนิดนึงนะคะ หรือว่าไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะคะ เราจะใส่คำว่า nach แต่ไม่ทุกตัวนะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็น nach Thailand nach Deutschland เนาะ โอเค อ่ะ ฉันจะบินไปเมืองไทยนะคะ Ich fliege nach Thailand. เธอจะบินไปเมืองไทย Du fliegst nach Thailand. เขาผู้ชายกำลังจะบินไปเมืองไทย Er fliegt nach Thailand. เขาผู้หญิงกำลังจะบินไปเมืองไทย Sie fliegt nach Thailand. มันกำลังจะบินไปเมืองไทย Das Kind ก็ได้นะคะ Es fliegt nach Thailand. เราไปดูพวกเรากันบ้างค่ะ พวกเรากำลังจะบินไปเมืองไทย Wir fliegen nach Thailand. พวกเธอกำลังจะบินไปเมืองไทย Ihr fliegt nach Thailand. พวกคุณกำลังจะบินไปเมืองไทย Sie fliegen nach Thailand. พวกเขาทั้งหลายกำลังจะบินไปเมืองไทย Sie fliegen nach Thailand.
เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ Gehen gehen หรือ gehen แปลว่าอะไรเอ่ย เฉลยจ้า gehen ไปนะหรือ gehen นะคะโอเค ฉันจะไปบ้าน ถ้าแปลตามตัวนะคะ ฉันจะไปบ้านนะคะ แต่ถ้าแปลแบบความรู้สึกของภาษาไทยจริงๆนะคะ นั่นก็คือฉันจะกลับบ้านนั่นเองเนาะ nach Hause มี se ด้วยนะคะ โอเค อ่ะ เริ่มค่ะ ฉันกำลังจะกลับบ้าน Ich gehe nach Hause. เธอกำลังจะกลับบ้าน Du gehst nach Hause. เขาผู้ชายกำลังจะกลับบ้าน Er geht nach Hause. เขาผู้หญิงกำลังจะกลับบ้าน Sie geht nach Hause. มันหรือ das Kind กำลังจะกลับบ้าน Es geht nach Hause. พวกเรากำลังจะกลับบ้าน Wir gehen nach Hause หรือ Wir gehen nach Hause ลองอ่านตามนะคะ ฝึกการอ่านด้วย อ่ะ แปลแล้วนะคะ โอเค อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ พวกเธอกำลังจะกลับบ้าน Ihr geht nach Hause. พวกคุณหรือคุณกำลังจะกลับบ้าน Sie gehen nach Hause. พวกเขาทั้งหลายกำลังจะกลับบ้าน Sie gehen nach Hause. เราไปดูคำสุดท้ายค่ะ finden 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 ตัวนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดภาคใต้เนี่ยก็จะเป็น finden นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดภาคกลางหรือภาษาทีวีเนี่ย หรือภาษากลางนะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะออกเสียงเป็น den นะคะ เอ่อ ถ้าใครอยู่แถวภาคใต้จะสังเกตเห็นนะคะว่าออกเสียงเป็น finden นะคะ แต่ได้ทั้งสองตัวเนาะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ ภาษาขึ้นอยู่กับสถานที่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิด เอ่อ เราเรียนหนังสือเนี่ย ส่วนมากแล้วก็ ถ้าอยู่ภาษาทีวีเนี่ยก็จะเป็น finden เนาะโอเคเอ่อตัวนี้สำคัญนะคะโอเค เราไปดูการ finden แปลว่าอะไรยังไม่ได้ถามเลย finden แปลว่าอะไรเอ่ย finden พบนะคะพบหรือหาอะไรแล้วเจอนะคะพบหรือเจอเนาะ finden อ่าฉันเจอโทรศัพท์ของฉันนะคะ ตัวนี้ finden เนี่ยจะต้องมีกรรม accusative นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ Handy เนาะ มาจากคำว่า das นะคะ das เอ่อคำส่วนมากแล้วถ้าเป็นภาษาต่างชาตินะคะ ไม่ใช่ภาษาเยอรมันเขาเอ่อคือภาษาเยอรมันเนี่ยยืมภาษาอื่นมานะคะ ส่วนมากเราจะเป็น das นะคะ เช่น das Restaurant แต่เวลาเราเขียนคือ Restaurant นะคะ ในภาษาเยอรมันอ่านคือ Restaurant แต่ออกเสียงคือ Restaurant เพราะฉะนั้นตัวนี้มาจากภาษาอื่นนะคะ เขียนเอ่อเขียนแบบเนี้ยแต่ออกเสียงแบบอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยส่วนมากเลยนะคะจะเป็น das นะคะ das Handy das Restaurant เนาะโอเคอ่ะตัวนี้เอ่อจะใช้ mein นะคะจะจะใช้ mein เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็น das แล้วก็ตรงนี้เป็นตำแหน่งของ accusative หรือกรรมตรงนั่นเองนะคะเอ่อ ja genau ฉันเจอ ฉันกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน หรือว่าฉันกำลังเจอโทรศัพท์ ฉันเจอโทรศัพท์นะคะ Ich finde mein Handy เธอกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Du findest หรือ findest mein Handy เขาผู้ชายกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Er findet mein Handy เขาผู้หญิงกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Sie findet mein Handy มันกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Es findet mein Handy พวกเรากำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Wir finden mein Handy พวกเธอกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Ihr findet mein Handy พวกคุณกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Sie finden mein Handy พวกเขาทั้งหลายกำลังเจอโทรศัพท์ของฉัน Sie finden mein Handy เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถเปลี่ยนคำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเห็นอะไรอ่ะไม่ใช่ Handy แล้วอาจจะเป็นรถอ่ะฉันเจอรถของฉันแล้วเนาะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ Ich finde mein Auto นะคะ รถก็คือ Auto mein Auto เนาะ ตัวนี้ไม่ยากเลยนะคะ ในการแต่งประโยคเนี่ย เหมือนที่บอกนะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยก็นำตัวประโยคแม่พิมพ์ของวันนี้นะคะ ลองไปแต่งประโยคเองดูนะคะ ว่าคำกริยาคำกริยาอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คำกริยาที่อยู่เป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ คืออยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประธานอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ แล้วก็อันสุดท้ายคือพวกกรรมพวกสถานที่นะคะ nach Hause มันเป็นสถานที่ไม่ใช่กรรมนะคะเอ่ออยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ แล้วก็มีจุดข้างหลังคำกริยาอยู่ตำแหน่งที่สองตัวนี้เป็นคำกริยาเหมือนที่เรา คุยกันก่อนหน้านี้นะคะคำกริยาอยู่ตำแหน่งที่สองเป็นการบอกเล่าคำกริยาสามารถอยู่ตำแหน่งที่สองได้มีสองลักษณะนั่นก็คือการบอกบอกคนฟังเขาก็จะไม่ตอบนะคะแล้วก็การถามที่มี W-Fragen อยู่ข้างหน้านั่นก็คือ wann wie was wo wer warum คำกริยาอยู่ตำแหน่งที่สองแค่เรารู้แค่นี้เราก็สามารถที่จะแต่งประโยคได้แล้วค่ะโอเควันนี้เราก็ได้คำศัพท์ไปอีกแล้วแล้วก็รู้วิธีการแต่งประโยคไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss, auf Wiedersehen, ciao.